สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้จะแนะนำสวนทุเรียน 10 ไร่กันนะคะ ที่ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ ตรงนี้เป็นทางในสวนนะคะ เราก็ขับรถเข้ามาในสวนแล้ว สวนทุเรียนอันนี้ก็เนื้อที่ 10 ไร่ แล้วก็ต้นก็อายุ 6 ปีนะคะ ที่เราเห็นตรงนี้เป็นบ้านนะคะ บ้านพักคนงาน แล้วก็เป็นที่เก็บของด้วยนะคะ เป็นบ้านพักคนงานด้วย ตอนนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ แล้วก็ถัดมาคือห้องเก็บของค่ะ ห้องเก็บเครื่องสูบน้ำ อันนี้ก็คือบ่อน้ำในสวนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ อันนี้เราเดินดูในสวนกัน ต้นสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือเขาแต่งกำลังมาแต่งกิ่งแล้วนะคะ กรกฎาสิงหานี้ก็เริ่มทำดอกของปีนี้ได้แล้วนะคะ ปีใหม่ ต้นสวยเสมอกันมากเลยค่ะ อันนี้10 ไร่นะคะพี่ บอกขายอยู่14 ล้าน รับรองไม่ผิดหวังนะคะพี่ ต้นสวยเสมอกันทั้งสวนเลย10 ไร่นะคะ 200 กว่าต้น ตรงนี้เป็นทางออกแล้วนะคะ ก็ข้างๆ ด้านหน้าเป็นสวนยาง การเดินทาง ตรงนี้ก็คือตำบลบ้านนานะคะ ตำบลบ้านนา ตรงนี้ก็เป็น จะถึงโรงงานโกลเฮแล้วนะคะ บริษัทโกลเฮสยามที่ผลิตก๊อกน้ำ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น เซเว่นนะคะ ซ้ายมือตรงนี้เป็นเซเว่น แล้วก็ ขวามือเป็นบริษัทโกลเฮสยามนะคะ แล้วก็ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้อีกก็ ตรงนี้ถนนจะเป็นแบบนี้นิดนึง เพราะว่ากำลังขยาย4เลนนะคะ ตรงนี้เป็นวัดบ้านนา วัดดังนะคะ หลวงปู่บุญ วัดบ้านนานะคะ หลวงปู่บุญ แล้วก็ ถัดไปอีก นิดนึง จะถึงด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ ส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าฝ่ายผลิตส่วนภูมิภาค ตรงนี้กำลังขยาย4เลนนะคะ เป็นแบบแหล่ง ที่เจริญแล้วที่ดินแถวนี้ราคาแพงมาก แถวนี้ก็จะมีตรอ สถานที่ตรวจสภาพรถ อยู่ด้านหน้า มีร้านขนมจีนร้านดังนะคะ ร้านดังของอำเภอแกลงเลยขนมจีนเส้นสด นี่นะคะเข้ามา ประมาณ100เมตร แล้วก็ ถึงสวนแล้วนะคะ อันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหาสวนทุเรียนนะคะ เนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 099-110-5495 นะคะ เพจซื้อขายที่ดินค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ